True Move H สาม จี Plus
สัมผัสสุดยอดสมรรถนะ ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์
ศูนย์สุขภาพสตรีกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องเด่นเย็นนี้ถ้าทางวันนี้ซีจะหลุดธีมไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่านี่คืองานที่ทุกๆคนในประเทศไทยมารวมตัวกันซึ่งคนกลุ่มนี้ที่อยู่ด้านหลังซีเห็นว่าเป็นปาร์ตี้ชุดนอนค่ะเพื่อที่จะมานั่งรอดูสัญญาณถ่ายทอดสดงาน Google I/O ที่ถือว่าเป็นงานเปิดตัวครั้งใหญ่ประจำปีของ Google ว่าเขาจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างเอาเป็นว่าด้านหลังซีนี้เป็นตัวพ่อตัวแม่ทางสาย ไอ ที กันแทบทั้งนั้นเลยค่ะ ปีนี้ทำเอาตื่นเต้นเลยเพราะว่าระบบ Android สี่จุดหนึ่ง Jelly Bean มีอัปเดตใหม่อย่างระบบการพิมพ์ด้วยเสียงที่ไม่ต้องงออินเทอร์เน็ตในการสั่งเหมือน Siri บน iPhone มี Android Beam นะคะเป็นการส่งไฟล์แบบใหม่ผ่าน เอ็น เอฟ ซี ซึ่งนั่นหมายถึงต่อไปมือถือรุ่นใหม่ๆจะเริ่มแตะหลังกันเพื่อส่งไฟล์ใหญ่ๆได้ไม่กี่วินาทีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัว Google Now ที่ผสม จี พี เอส กับระบบการค้นหา Google ให้เราหาข้อมูลสถานที่รอบตัวเราและรู้ได้ว่ามีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นแถวนั้นบ้างส่วนระบบแผนที่ก็ไม่แพ้ Apple เพราะอัปเดต Google Map ทรี ดี แผนที่ สาม มิติ ส่วนจะต่างจาก Apple เริ่มทำขนาดไหนต้องรอดูบนมือถือรุ่นใหม่อีกทีนะคะ ที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากก็คืออัปเดต Project Glass แว่นตามองโลกเสมือนที่สามารถบันทึกภาพและวิดีโอจากแว่นแล้วส่งไปหาสายวิดีโอคอลที่เราคุยด้วยผ่าน Google Hangout ได้เลยทันทีงานนี้มีการแจกให้กับนักพัฒนาด้วยค่ะ พูดถึงประเทศไทยนิดนึงอยากรู้ว่าประเทศไทยอ่ะในฐานะของกลุ่มนักพัฒนาเทียบระดับมาตรฐานกับต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่าเราเราไม่ได้ด้อยกว่าใครนะฮะแล้วจริงๆเนี่ยเรื่องการทำ mobile application เนี่ยผมคิดว่าเราสู้เขาได้สบายๆ
และนี่คืออิทธิพลของ Search Engine อันดับหนึ่งนะคะที่ในประเทศไทยต้องบอกว่ากระแสของคนที่รักเทคโนโลยีมากขึ้นมากขึ้นทุกปีอย่างในปีนี้ที่ซีบอกนะคะว่าในต่างประเทศเนี่ยขายบัตรแค่ ยี่สิบแปด นาทีบัตรก็หมดเกลี้ยงเลยสำหรับงาน Google I/O ค่ะน่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวรอดูกันต่อไปว่าอนาคตของ Search Engine นี้จะทำอะไรให้เราตื่นเต้นกันได้มากกว่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ